กล้องวงจรปิดภายในวัดขุนอินทประมูลสี่จุดที่ดำเนินการติดตั้งตามแนวทางสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศใช้งานไม่ได้หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดำเนินการแก้ไขให้แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากก็ตาม ไม่ต่างกับวัดอีกห้าแห่งในพื้นที่นะคะที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดในโครงการเดียวกันรวมห้าสิบห้าตัวแต่ว่ากล้องไม่สามารถใช้งานได้ วยาวัจกรวัดขุนอินทประมูลเล่าว่าตั้งแต่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมามีการดึงสัญญาณไปรวมกันไว้ที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งอ่างทองแต่ไม่สามารถใช้การได้จึงอยากให้มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวรวมทั้งเกิดความคุ้มค่ากับโครงการที่ภาครัฐจะสรรงบประมาณดำเนินการไปแล้ว
นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยไทยตอนนี้มีไทยจีนมีทัวร์ฝรั่งเข้ามาเยอะ ก็ ถ้าเกิด ตอนนี้มีหลายหน่วยงานก็เข้ามาช่วยดูแลกันมีตำรวจเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเกิด กล้องวงจรปิดที่ มีสามารถใช้การได้มันก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น มีความเชื่อมั่นว่ามาอ่างทองแล้วจะปลอดภัย
สำหรับโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิดมีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยงบประมาณ สี่สิบ ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นการก่อสร้างอาคารศูนย์ควบคุม สิบแปด ล้านบาทและติดตั้งระบบกล้องวงจรจำนวน ยี่สิบสอง ล้านบาทแต่ว่าใช้งานจริงไม่ถึง สอง ปีค่ะกลับไม่สามารถดำเนินการได้ตามวัตถุประสงค์ค่ะ